สำหรับรถที่ใช้งานไปนานๆและพวกชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกมันเริ่มสีซีดตามอายุการใช้งานของเราเช่นครับหรือแม้แต่ยางรถยนต์ของเราเนี่ยเวลาเราใช้งานนานๆสีของพวกไอ้ขอบยางอะไรพวกนี้มันก็ซีดเหมือนกันอ่ะคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวช่วยให้พวกชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกของเราดูเงาสดใหม่ขึ้นอ่าสีมันสดขึ้นหรือแม้แต่ตัวยางเนี่ยให้มันสดเงาฉ่ำขึ้นด้วยนี่ครับน้ำยาเคลือบยางดำสูตรซิลิโคนออยล์นี่ตัวนี้เลยเขาบอกว่าจะสามารถทำให้ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันดูเงาขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะได้ผลยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
two K P T V.
สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะมารีวิวพร้อมกับตัวที่เป็นแปรงทายางตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยมีที่จับมีฝาให้เก็บอย่างนี้เลยนะฮะมีตัวจับให้ข้อดีของมันก็คือมันไม่ทำให้ตัว oil เนี่ยมันเลอะมือหรือว่าน้ำยาเลอะมือของเราเพราะมันมีที่จับหรือถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้เป็นฟองน้ำอย่างนี้ได้นะส่วนตัวน้ำยาก็จะเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับสูตรซิลิโคนออยล์นะคุณสมบัติของเขาก็คือเขาบอกว่ามันสามารถเคลือบให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันสีมันเงาขึ้นนะครับแล้วก็ปกป้องมันกันฝุ่นได้ด้วยวิธีใช้นะก็ง่ายๆเลยก็แค่ถอดออกมาแล้วก็เราจะเทใส่ภาชนะหรือว่าเทใส่ฟอกกี้ก็ได้นะครับฉีดเป็นละอองฝอยแล้วก็ค่อยเคลือบก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ผมใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆก็เท ตัว oil เนี่ยลงไปในแปรงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เคลือบ นี่ฮะ นี่ทุกคนเห็นไหมสีมันจะเริ่มเริ่มเริ่มอ่ามีความฉ่ำมีความเงาขึ้นนะครับ และทำไมผมถึงใช้แปรงตัวนี้เพราะว่าตัวขนแปรงอ่ะมันมีความนุ่มและมันสามารถเข้า เข้าถึงทุกซอกของตัวดอกยางของตัวเนื้อยางนะครับอันนี้ที่ผมต้องใช้ตัวนี้นะจริงๆใครไม่มีก็ใช้ฟองน้ำแทนได้ นี่เห็นไหม เงานะสำหรับการเคลือบก็ทาวนรอบๆให้มันทั่วทุกเนื้อยางนะครับทุกคนเห็นถึงความแตกต่าง ก่อนและหลังไหมครับ ก่อนทำเห็นไหมสีมันจะซีดใช่ไหมพอทาลงมันจะโดนเคลือบด้วยซิลิโคน ที่เป็นตัว oil นะครับ ข้อดีก็คืออย่างนี้เลยที่เราเห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาลงไปส่วนข้อเสียอาจจะเป็นตัวคุณสมบัติของมันเลยก็ได้นะเพราะว่ามันเป็น oil ฉะนั้นนะมันอาจจะเลอะมือนิดนึงนะครับแล้วมันจะมีความมันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนที่เป็น ตัวพลาสติกพวกนี้นะครับคืออันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากครับเพราะว่าซื้อมาหนึ่งลิตรหนึ่งแกลลอนเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกแล้วก็สามารถเคลือบยางได้ด้วยนะทุกคนนะตัวน้ำยานี่เป็นสีใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นก็สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในของตัวรถยนต์ได้เลยนะซิลิโคนออยล์ตัวนี้เนี่ยไม่มีสารกัดยางช่วยบำรุงแก้มยางทนความร้อนสูงกันน้ำกันแสงแดดได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวสามารถนำไปทาเคลือบยางให้สีสดใหม่หรือว่าทาพลาสติกที่มีสีซีดให้ดูสดขึ้นกว่าเดิมได้และที่ผมชอบมากก็คือพลาสติกหรือว่าชิ้นส่วนที่เราได้ทาเคลือบไปแล้วเนี่ยไม่ว่ายางรถยนต์อะไรก็ตามนะมันทำให้ฝุ่นไม่จับหรือว่าเกาะหรือว่าฝังแน่นไว้ทุกคนอันนี้ชอบมากคือมันช่วยให้เวลาที่เราจะล้างรถใหม่ใช่ไหมไอ้ฝุ่นพวกนี้มันล้างออกได้ง่ายมากเลยนะทุกคนอันนี้ถือว่าดีมากๆและซิลิโคนออยล์ตัวนี้เราเคลือบไปหนึ่งครั้งใช่ไหมมันเงาดำอยู่ได้ส องถึงสาม อาทิตย์เลยนะอ่ะนี่ให้ดูความเงาหลังจากที่ผมได้เคลือบไปแล้วนะเป็นไงฮะตัวยางรถยนต์ก็ดูเงาฉ่ำนะส่วนตัวพลาสติกก็ดูสีสดขึ้นมานะจากที่ก่อนทำเนี่ยทั้งยางรถยนต์แล้วก็ตัวชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกอ่ะจะดูสีซีดนะแต่พอหลังทำเป็นไงครับทุกคนสีมันดูสดขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะและอย่างที่บอกครับมันไม่ได้สีสดแค่วันสองวันเนี่ยอันนี้มันสดตั้ง สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะคลิปนี้นี่ผมทาชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะครับตั้งแต่บนลงล่างแล้วก็ทั้งภายนอกและภายในเลยนะซุ้มล้อบันไดข้างคอนโซลหรือแม้แต่กรอบป้ายทะเบียนนี่ผมก็ทาหมดเลยนะบอกเลยว่าแกลลอนหนึ่งลิตรนี่ใช้ได้ทั้งคันและมันไม่ได้ใช้เยอะด้วยนะทุกคนเทแค่นิดเดียวเนี่ยใช้ได้พื้นที่เยอะมาก และนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของน้ำยาเคลือบยางซิลิโคนออยล์ตัวนี้ครับเป็นไงฮะใช้ได้นะดูเงาขึ้นทันตาอันนี้เห็นผลนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับรีวิวประมาณนี้ใครสนใจก็เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าใต้คลิปนะครับทั้งตัวซิลิโคนออยล์แล้วก็ตัวแปรงทายางถ้าใครอยากได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวสำหรับคนที่ชอบล้างรถด้วยตัวเองนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ